วันนี้สิพาไปเบิ้งรายละเอียดของแม่
นี่ฮะ
ชัดๆนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ้งหางกันนะครับพี่น้อง หางบักย่างไงครับพี่น้องตัวนี้ นี่ใหญ่อีหลีดิเบิ้งมือผมนี่ นี่อยากจะเอาตัวนั้นใส่น้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับซื้อ3ได้4ก็ได้ครับผมเป็นคอกเดียวกัน
ซื้อ3 ได้ 4ครับ ซื้อ3ได้4ก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเอาเบิ้งทายยางนะครับพี่น้อง ดูชัดๆครับพี่น้องครับนี่ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วตอนนี้ก็8 โมงเช้านะครับพี่น้องครับของวันเสาร์ที่8เดือนเมษายนปี66นะครับพี่น้อง นี่ละบุญนี้บุญชูกับสีผ้าพี่น้องมาเอางัวงามๆจากพรชัยฟาร์มนะครับพี่น้องครับก็เป็นชุดงัวต้อนรับสงกรานต์คือกันนะครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้งัวงามนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคอกหนึ่งฟาร์มหนึ่งที่เป็นงัวที่คัดเกรดมาให้พี่น้องได้ชมนี่เป็นพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องครับมีงัวเอฟนะครับพี่น้องครับสาวน้อยสวยๆหนังหนาๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับมีให้หลายอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้แล้วก็ชุดงัวแม่ลูกแล้วก็งัวทองก็มีให้คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ มีหลากหลายเลยพิกัดก็อยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ มีไห่แดงๆเจ้าต้นนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวกะจังไปไล่เบิ่งกันที่ละโตนะครับ ก่อนอื่นกะสิพาไปพูดคุยทักทายกันนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะครับพรใจฟาร์มนะครับ มื้อนี้ครับเฮากับมีงัวมาให้นะครับเป็นงัวจัดโปรโมชั่นใส่สงกรานต์นะครับ
ครับ
ลดแลกแจกแถมนะครับ สำหรับใบนะครับใบผสมตัวใดที่เฮาบอกกับสีมีทุกตัวนะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับเนาะ แล้วก็สำหรับท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ของพรใจฟาร์มเฮานะครับก็สิมีใบรับประกันนะครับผมในการซื้อขายทุกตัวนี่
ครับ นี่ นะครับเด้อ
สิมีใบรับประกันให้นะครับรายละเอียดครบทุกอย่างนะครับ มีอยู่2หน้าเต็มๆนะครับผม
ครับ
นี่นะครับผม
นะ
ในการซื้อขาย
ครับ
แล้วงัวทุกตัวที่เขาตีเบอร์นะครับก็สิมีไอ ใบเพชรดีกรีนะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ของพรชัยฟาร์มเองนะครับเป็นแบรนด์ 9D8 นะครับผม
นี่นะครับพี่น้อง
นี่ครับ
ไป
ลักษณะตัวอย่างของใบเพชรดีกรีสามารถเอาเข้าประกวดได้ทั่วประเทศนะครับ
ครับผม
ขายคุ้ม
ขายคลุม
นี่
นี่
หนังแท้นะครับหนังใหญ่เสียนใหญ่นะครับผม
ครับผม
SML เบอร์ S 590เบอร์ M 690 เบอร์ L 790 ฟรีเก็บปลายทางครับผม
ครับ ครับผม เบอร์โทรศัพท์ช่องทางติดต่อครับครู
เบอร์โทรศัพท์ครับผม 0893943258 ไอไลน์เบอร์นี้ครับผมพร้อมเพจกับเบอร์นี้ครับผมเบอร์เดียวจบเลย
ครับผม นี่นะครับครูครับไปบุญสู้ถามจังหน่อยนะครับ
ครับผม
ครูขึ้นรอเถอะครับวันนี้
<laughs>
ครูคือหล่อแท้ครับ งัวก็มีแต่ตัวงาม
ครูคือหล่อแท้ค่ะ
ไปนะ
ครูคือหล่อแท้ค่ะ
คุณหล่อเหรอพูดจริงหรือพูดจริง
ค่ะ พูดจริงค่ะ
โอเคไปกระจายไปลูกไป
ครูคือหล่อแท้ครับ
โอ้ย อีหยังแค่นี้ เอา นี่ตีรอ นี่ตีรอ นี่ตีรอ
แม่ครับ
เอารอก็รอว่าเอาเสียเด็กหน่อยแล้วว่าเอามันใส่สื่อ รอถึงมือครับผม
รอทุกมือมื้อนี้เจ้าของฟาร์มไปไหนครับมื้อนี้
นี่แหละครับเจ้าของฟาร์มตัวจริงครับ
เอาที่ออกคลิปอยู่นั่นดิ
อันนั้นลูกจ้างครับลูกจ้างครับลูกจ้าง
อันนั้นลูกจ้าง อันนี้ตัวจริงอยู่นี่
อันนี้แหละครับเจ้าของฟาร์มตัวจริงปิดเทอมนะครับผมยังเคยมาพ้อกันทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าปกติเราเนี่ยเขาถ่ายคลิปวันศุกร์นะครับเนาะ
ครับ
ถ่ายวันศุกร์แล้วก็ลงวันเสาร์นะครับผมก็เลยบ่มีเวลาว่างนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยไล่ลูกจ้างออกนะครับผม
ไล่ลูกจ้างออกวันนี้ไล่ลูกจ้างออกไปก่อนวันนี้เอาครูจะเริ่มจากตัวใดก่อนครับ
แม่สาวน้อยครับผม
เอาแม่สาวน้อยทั้งนี้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ที่ขายทั้งงัวสิขายทั้งคู่ไปน้ำนะครับพี่น้องคู่กับสิสงสัยสิโสดอยู่เบิ่งทรงแล้ว
โสดครับโสดครับผม
โสดแล้ว
โสดมา30 กว่าปีแล้วครับ
โสด30 กว่าปีเอาตัวนี้เป็นงัวสาว F1 นะ
ไอ้ลูก CY 096ครับ
ลูก CY 096นะครับเด้อตัวนี้น้องเขาจักเดือนแล้วครับ
9 เดือนครับ
อายุ 9 เดือนนะครับไผอยากจะได้ CY นะครับพี่น้องครับ 9 เดือน F1 หมายเลข 83 ใบได้แน่นอนครับพี่น้อง
แน่นอนครับ
และแดงๆย่นๆสูงเท่าไหร่ครับครูครับ
125 บวกครับผม
125 บวกเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะแล้วที่ถามราคาให้เลยไผหาอยู่ตัวนี้ครูเปิดเท่าไหร่ครับ
จัดโปรโมชั่นครับ 49,000 บาท
49,000 F1 นะครับพี่น้อง
ครับผมไล่เบิ่งให้ครับผม
เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งสองข้างนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อไล่ให้ดูทั้งสองข้าง
น้ำไต้ลำรางงามครับ
นี่ตัวลึกเลยนะครับพี่น้องหนาๆย่นๆนะครับเนาะ
CY 096
CY 096นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ผู้ใดโทรมาต่อเอาให้เน้นนะครับพี่น้องให้ผู้หญิงโทรมาด้วยครับเจ็ดสนดหลายผมบอกเลย
50%
50% ครับแล้วก็ย่องว่าคู่ขึ้นรอแต่ขาว่าสั่นเด้อ
ครูขึ้นรอแต่ค่ะ
ไปนะ 50%
นี่นะครับนี่ตัวนี้
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ต่อรองได้แต่เก่านี่ทางพรชัยฟาร์มนี่เพิ่นส่งให้ฟรีเป็น100 กว่าโลพุ่นเด้อพี่น้อง
ครับผม
นี่นะครับเนาะตำหนิรับประกันให้ทุกอย่างในใบรับประกันเพิ่นมีอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
เครื่อง
เป็นงัวที่โบดเข้มนะครับเนาะเบิ้งชัดๆพี่น้อง นี่เด้อแข้งขากีบเล็บเอาเบิ้งไกลๆเบิ้งไกลๆนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าผู้อยู่ทางไกลก็สิได้เห็นชัดๆนะครับเนาะ หน้าอกรูปร่างหน้าตาเขาเฮ็ดให้จนแผลหายสนิทแล้วนะครับเนาะ นี่แผ่นหลังขวนก็อยู่ ก็บ่ห่างจากตะนอกนะครับพี่น้องแนวหลังถือว่าดำเลยนะครับพี่น้องครับ นมบ่มีติ่งเนาะครูตัวนี้เนาะ
บ่มีครับผมประกันตำหนิทุกอย่าง
ตำหนิทุกอย่างเล็กๆน้อยๆคันมีติ่งมีหยังเพิ่นบอกเด้อครับพี่น้องครับอยู่นี่ นมสีหัวพี่น้องเห็นบ่ ดูความย่นนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อภายใต้แบรนด์ 9D8 นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะ ตัวแรกผ่านไปครับพี่น้องครับไปเบิ้งตัวที่2ครับ
ตัวที่2ครับหนาขึ้นมาหน่อยนึง
หนาแล้วก็แดงเข้มขึ้นมาอีกนะครับเด้อพี่น้องครับ
อันนี้เป็นลูก C ไอ้ลูก KF31
ตัวนี้ลูก31เป็น
ครับผม
สีแดงใหม่ น้องเขาอายุจักเดือนแล้วครับ
อันนี้8 เดือนนะครับเนี่ย
อันนี้งัวเพิ่ง8 เดือนนะครับพี่น้องครับ
8 เดือนครับนี่เพิ่งยานมมาถ้าได้เป็นเสียกอยู่
นี่ข้างนี้นะครับพี่น้องครับนี่ผิว
สวยงาม
สวยงามหูสันๆบรามันเลยนะครับพี่น้องสูงเท่าไหร่ครับครูตัวนี้
ครับ สูง100แต่130ครับ
เบียด130นะครับพี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้วครับมานะ
หมานแล้วเหี่ยวแตกแล้วพี่น้องอ่ะนมซีหัว
<laughs> มาแล้ว แดงครับแดงบ่มีเปรี้ยวเลยครับผม
อันนี้แดงเข้มเดี๋ยวผมใช้เบิ้งเห็นสีผิวไก่ๆนะครับเด้อ
ครับแดงครับ
แดงแบบบ่มีดังบ่มีจุดได้หละพี่น้อง เครื่องดำนะครับเนาะนี่เดี๋ยวค้นหางกับบักใหญ่นะครับหางดำปึดเลยเอาตัวนี้ครูเปิดเท่าไหร่ครับ
สวยงาม ตัวนี้เอา 59,000 บาทครับ
59,000นะครับพี่น้องครับถือว่าได้สีสวยงามบักคักนะครับเนาะ
ประกันตำหนิทุกอย่าง แดงเสียบตาครับ
แดงจนแสบตาเบิ้งบั้นท้ายนะครับพี่น้องครับปูดออกมาถือว่าหลายเลยนะครับพี่น้องกีบเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ ใครอยากจะชมตัวจริงมาเยี่ยมได้ทุกมือนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ นี่หูสั้นๆนี่แหละครับผม ให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อ แผ่นหลังนะครับเนาะนี่กว้างๆตัวเต็มดีมากนะครับพี่น้อง เบิ้งชัดๆนะครับพี่น้องครับนี่บรามันลูกผสม F1 นะครับเนาะ ตัวย่างแดงนะครับ นี่เด้อ เอาเบิ้งชัดๆเด้อพี่น้องเบิ้งสองข้างนี่แหละ
ไงครับ
สงกรานต์นี่ว่าหยุดนั่นมาครู
บ่หยุดครับผม
มาเยี่ยมได้ทุกมือนะครับพี่น้อง
เต็มใจนำเสนอครับนี่
เต็มใจนำเสนอ
ปานเลือดร้อยครับ
ตัวนี้ตันแขนอ้วนบ่ครับ
ปานครับนี่แต่7 เดือนนะครับนี่
ตัวนี้7 เดือนเองนะครับ
7 เดือนครับปานงัวทอง
น้อง ตัวนี้น้องเขาจะเป็นโรคอ้วนนิดนึงนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันอ้วนตันนะครับลูกพอได้ครับตัวนี้
ไม่ครับเป็นโรคอ้วนครับ ซีไอ้ลูกเคฟ31ครับ7 เดือน
KF31 7 เดือนเองพี่น้อง
ตะหนอกใกล้ครับนี่
ส้นสูง130ถึงไหมครับตัวนี้
130ครับ
130ได้ตะนอกใหญ่แล้วก็ตันลึก
ตะหนอกใกล้ครับเนี่ย
หนังย่อยหนังหนา หัวสั่นเขาเฮ็ดให้แล้วเด้อครับเด้อ
นี่ครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้อง
ตะหนอกง่ายครับเต็มใจนำเสนอเลยไปตีแบนอันนี้บอลตีแบนครับนี่
บ่ท่านได้ตีใครอยากจะได้
เอาไปตีเป็นของเจ้าของได้ครับ
ไปตีแบนเจ้าของได้นะครับเนาะหรือบอกถามได้คู่ค่าตีให้หนูแน่ค่าว่าท่านก็บอกได้นะครับ
นี่ ครับผม ไอ้ปกติตัวนี้สิเป็น F2 นะครับเพราะว่าเมียเป็น F1
โอ้ ตัวนี้สายเลือด F2 นะครับพี่น้องครับ
แม่ครับแต่ว่าเขาต้องร้อยเอกสารแบบเมียเป็นมาน้ำครับ
ทางนี้กับบ่มีปานบ่มีดังคือกันนะครับ
บ่มีครับนี่ นี่ฮะงาม
มาเบิ่งว่าตัวนี้คู่จะเปิดไว้เท่าใด จับได้ใบได้
จับได้ใบได้คำได้แต่อย่าแรง
ตัวนี้คู่ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เอา 65,000 บาทครับ
65,000นั่นตัวอ้วนตัวตันเด้อ
ตัวบักง่ายนะครับนี่เป็นโรคอ้วน
โรคอ้วนนะครับพี่น้องได้ใจเบิ้งค้นหางตัวนี้กับแผ่นหลังนะครับเนาะนี่
ครับ เท้าไอ้
ชูจะให้ดูชัดๆนี่ถ่ายบักเบือตัดนะครับพี่น้องนี่
ท้ายมะนาวตัดครับ นี่ไงครับตะหนอกครับนี่ตะหนอก
ตัวหนอกใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง
หนอกปลาลูกบอลครับนี่ตรงขาหน้า
ขอนอยู่นี่
ลูก KF31 7 เดือน
ตัวยางใหญ่ บ่มี
บอลตีเบอร์ครับไปตีเอง
ตัวนี้เป็น F2 นะครับสายเลือดพี่น้องครับ
เปลี่ยนครับ
นมบ่มีติงเนาะ
บ่มีครับผมประกันทุกอย่าง
เดี๋ยวให้เบิ้งหัวนมน้อยหัวนมใหญ่ส่ำใดนะครับพี่น้อง
นิ่ง ถึงว่าตัวนี้นี่ฝึกเลยนะครับฝึกขับสามารถเอาไปประกวดได้ครับผม
ครับ
นิ่งนะครับเริ่มนิ่งแล้ว
กดในไอ้ รายการสายเลือดลูกผสมได้นะครับพี่น้องครับ
แม่งครับ 65,000 บาท
65,000ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับผม
ตัวนี้มุมนี้นะครับเห็นความสมส่วนชัดๆนะครับเนาะ
แข้งขากระดูกง่ายครับ
นี่ มาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับอยู่ที่พรชัยฟาร์มนะครับเนาะ
พรชัยฟาร์ม
ต่อไปก็น่าจะเป็นโหมดงัวทองนะครับมีให้หลายคือกันนะพี่น้องครับ
แม่งครับ เป็นงัวทองครับผม
นี่ งัวทองมักแบบไหนมาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับ ใส่ใหญ่นะครับบัดนี้พี่น้องตัวนี้ หัวโล้นแล้วใส่ใหญ่ๆเลยนะครับหู
เป็นงัวทองครับผม
บด
เดี๋ยวก่อน
ตะไนนะครับเนาะเป็นมัวท้องนะครับพี่น้อง
แป๊บหนึ่งลูก
ตัวนี้ท้องก็พอได้ครู
ไอ้ตัวนี้ทองครับอันดามันครับ
ท้องกับ DB1/201 นะครับเดี๋ยวเสียวยางให้เบิ้งเห็นชัดๆสองข้าง
ดีบีอันดามัน ตัวบักง่ายนะครับเนี่ย
ตัวบักใหญ่นะครับสูงเท่าไหร่คู่ตัวนี้
สูงแต่150ครับ
เบียด150นะครับพี่น้องครับ
ครับประกันให้ 145บวกครับผม
ประกัน145บวกนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่เครื่องดำปึดเลยนะครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกบ่ครับนี่ลูกสอง
ลูกแรกครับผมลูกแรกทองครับ
ลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ
สด
สดนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นี่ตัวนี้เอาครูเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
นี่ เอาเบาๆครับ65,000ครับผม
ตัวนี้65,000งัวหัวล้น
จัดโปรโมชั่นครับผมเนี่ย
สูง150นม 4หัวจัดโปรให้เลย
ครับ ประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ
สูงไงครับนี่
นี่สูงใหญ่เลยนะครับเนาะนี่เบื้องทายยาง
ยางให้เบิ้งเลยครับนี่
อ้อมๆบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ให้เบิ้งง่วงยางนะครับคนไม่ต้องเบิ้งครับ
คนไม่ต้องดูนะครับพี่น้องครับ
นี่ฮะ
นี่นะครับเด้อ
จัดโปรใส่สงกรานต์
เครื่องดำนะครับพี่น้อง จัดโปรใส่สงกรานต์นะครับพี่น้องครับนี่เด้อ นี่เอา
โอเคครับผม
มาเบิ้งเอานะครับพี่น้อง65,000นะครับพี่น้องเด้อ
65,000ครับ
เดี๋ยวจะ พาเบิ้งตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ นี่ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ เอาผู้ใดมักง้อใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับราคาแบบนี้มาหาเลือกเอาหลดต่อรองได้อีกทุกตัวนะครับเนาะ เบิ้งแผ่นหลังตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวตัวต่อไปสิพาไปเบิ้งน้องซื้อปุ่มปุ๋ยบ่นี่
นี่ อันนี้
หุ่นปุ่มปุ๋ยนะครับเป็นงัวทองเด้อพี่น้องครับ
ครับผม ทองนะครับนี่ ล้วนธรรมชาติเป็นงัวเฟรมกลางครับเป็นงัวประมาณสมัยใหม่
มันท้องหลายเดือนแล้วบ่ครับตัวนี้
ท้อง7 เดือนแล้วครับ
เป็นงัวหัวโล้นเฟรมกลางบามันสมัยใหม่นะครับ
แม่นครับ หล้วนธรรมชาติ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
140ได้ครับ
140เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาติเด้อครับเด้อ
ครับ ท้องกับไอ้เคฟ68
ท้อง KF68 นะครับ
7 เดือน
7 เดือนเป็นงัวท้องแรกท้องสาว
ครับ แม่นครับ
หูสันๆบรามัน
ไอ้
ตัวเต็ม
ตำนี้เพื่อนที่หูแบ่งน้อยนึงครับนี่น้อยนึงครับนี่
หูด้านขวานะครับพี่น้องครับ
นี่ฮะนี่
นี่นะครับเด้อ
น้อยเดียว แม่นครับ
นี่นะครับเด้อ
นี่
เบื้องแผ่นหลังนะครับสูง 140เด้อครับพี่น้อง
จับได้ใบได้ 140ได้ครับผม
งัวสาวท้องแรกตัวนี้คู่เปิดเท่าไหร่ครับ
ไอเอา59,000 บาทพอครับ
59,000นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบื้องทายยางนะครับพี่น้องครับนี่
59,000 บาทเดี๋ยวงานลูก
นี่59,000นะครับเบื้องข้างทางนี่ไปนี่พี่น้อง59,000นี่ละนี่สวยๆเลยนะครับพี่น้อง
59,000ครับ ไอ้ สวยงามสวยงาม
สวยงามนะครับพี่น้อง59,000เบื้องมุมนี่แหละกัน
หัวทองครับผม
งัวท้อง59,000โลนธรรมชาติเด้อครับเด้อถ่ายใหญ่ๆ
ประกันท้อง เป็นงัวแบบมันสมัยใหม่
เอาหางกันใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาไปจอดเลยครับคู่บัดนี้นี่นะครับเนาะ มาชมตัวจริงอีกที่หนึ่ง ลูกเดี๋ยวให้เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะนี่นะครับเด้อถ้าเดินทางยังกับปกติดีปานหมูนะครับโน่นนี่
เมียนครับผม
เครื่องดำนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เอา59,000เบื้องมุมไกลๆเบื้องกว้างๆครับผม59,000กับ65,000มักแบบใดนะครับเด้อเลือกเอาหรืออยากจะได้2ตัวก็เอาไปได้นะครับ ต่อไปไปเบื้องสีแดงจนแสบตาเป็นแบบใดนะครับเนาะ
ท้องครับนี่
ตัวนี้ท้อง
150
นี่150ได้นะครับแดงจนแสบตาท้องก็พอได้ครับคู่ตัวนี้
นะครับ ไอ้นี่ท้องเคฟ31ครับ
ท้อง KF31 นะครับพี่น้องครับตัวนี้
ท้อง2ครับผมนี่
เป็นลูกที่2นะครับแดงใหม่ตัวนี้ก็ลึกดีขึ้นกัน
ครับ สดเลยท้ อง7 เดือน
ท้อง7 เดือนตัวนี้ครูเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาเบาๆครับผม57,000 บาทครับ
57,000อ๋อ
จัดโปรใช้สงกรานต์ครับผมนี่
โอ้ตัวนี้57,000กัน
เอาไปซื้อเลี้ยงไว้ให้พ่อให้แม่
ผู้ใดเอาถือว่าได้งามเลยครับพี่น้องครับ
แม่ครับ ประกันท้องที่สอง
นี่นะครับ นี่เด้อเอา
สวยงาม
นี่ผู้ใดมันหมานพี่น้องยักตาเดียวเซซัมเอียวตาเดียวได้ตัวนี้ 57,000 นี่นี่นะครับเนาะ
แมนครับผม ประกันท้อง
ประกันท้องนะครับเนาะ แดงเข้มเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่เบื้องกีบเล็บแข้งขานะครับบ่มีปัญหานะครับตำหนิบ่มี
ผมมีครับประกันเลย
ถนนมีติงสิบอกนะครับนมสีหัวนั่นแหละเห็นบ่
ตำนี้คือมันไงโพดครับถือความ
หางดำปึด หูสั่นๆขอบหูดำนะครับ
แมนครับไปซื้อสนามกับว่าอะไรครับผม
ในราคา57,000คือว่าตัวใหญ่
แมนครับประกันท้องว่าครับนี่ซื้อสนามกับว่าอะไรครับผม
ใส่150นะครับพี่น้อง
นี่
ใส่150นะครับพี่น้องเอา
หัวสดๆอยู่ครับ
นี่
ไป
เอาจอดเลยนะครับเนาะ
ต่อไปสีเขาแม่ลูกครับผมแม่สดลูกสวย
ต่อไปครูบอลใช้เนี่ยเพิ่นกะสิมีแม่สนลูกสวยมาให้คือกันนะครับพี่น้องครับ เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับเนาะนี่ นี่นะครับเด้อตัวนี้57,000เพียงตัวบอกใหญ่อีหลีเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอาพี่น้องบดแล้วก็เป็นงวดที่สีแดงใหม่พร้อมนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็น โหมดแม่สดลูกสวยนะครับเนาะลูกเพิ่นนี่นะครับเด้อบ่รู้ว่าตัวไหนนะครับเนาะ
เดี๋ยว ได้ลูก ไหมเนี่ย
นี่นะครับเด้อ
เดี๋ยว
มีอยู่2ตัวไทยนี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวได้ผมเดี๋ยวให้แม่แล้วอะไรออกมาให้นะครับพี่น้อง
แม่งครับ
ออกมาลูกมาเร็ว
สาวน้อย
มาเร็วมาเร็ว
พอมู
นี่นะครับเด้อมันพ่อมูนะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวมาลูกมา มี2ตัวเดี๋ยวเขามาเบิ่งว่าตัวใด
ตัวนี้ครับผมนี่
ตัวนี้เนาะ
แม่งครับ
ตัวนี้ลูกของแม่นี่เด้อครับเด้อโอ้แดงเข้มเลยพี่น้องครับเอางอธรรมชาติของงอเด็กน้อยเด้อพี่น้องครับ
ครับ เบียนครับส่วนน้องพิซซ่าน้องพิซซ่านะครับ
ธรรมชาติ น้องพิซซ่าน้องเขาอายุเท่าไหร่ครับ
น้อง2 เดือนครับผม
น้อง2 เดือนนะครับแดงดี
ไอ้ลูกอันไอ้อเมริกา779
อเมริกา779น้อง
ตัวนี้ครับผมเนี่ย
พิซซ่าแดงๆนี่เนาะ
แม่งครับพิซซ่า
โอ้พี่น้องครับว่าธรรมดาเด้อครับพิซซ่าตัวนี้เฮ็ดเขาให้แล้ว
2เดือนท่านได้เห็นครับผม
ท่านเฮ็ดที่นั่นเขาบ่คันเกิดเนาะพี่น้องนี่2
แม่งครับ
เดือนนะครับเด้อ
2 เดือนครับ
พิซซ่าหนังอยู่ย่นๆแดงๆนะครับเนาะ
นี่ครับ
เป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกที่2ครับเขาเพิ่งย้ายซื้อนี่อันนี้แม่เพิ่นครับนี่
ลูกที่ 2อันนี้ เขากะจีย้ำจักหน่อยนะครับเขากลางๆนะครับ
แม่นครับ นี่
แม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างครับ
อันนี้ใส่145บวก
แม่ครับ145ครับ
145ได้นะครับแม่เพิ่นพี่น้องคู่นี่ครูเปิดเท่าไหร่ครับ
ไอเอาบอๆนะครับ 75,000 บาท
75,000นะครับได้ลูกแดงๆงามๆนี่แหละพี่น้อง
เนียนครับ
ลูกบ่ธรรมดานะครับเด้อสีแดงใหม่ผิวนี่มันเหลี่ยมๆครับพี่น้อง
น้องพิซซ่า ไปลูกไปไปหาเมีย
น้องหยังก็ซื้อ
น้องพิซซ่า
พิซซ่านะครับพี่น้องครับนี่คู่นี่พี่น้อง75,000แม่ย่างลึกให้ลูกงาม นมบ่มีติ่งตำหนิบ่มีนะครูเนาะ
บ่มีครับผม
ตำหนิไม่มี
ไม่มีเลย
นะครับ นี่
ไปลูกไปเอาพูดมัน
คู่นี่ เดี๋ยวที่ เบิ่งน้ำเบิ่งลูกนะครับเนาะ
ลูกย่างเด็ดครับผมลูกอเมริกา 779
ลูกย่างเด็ดนะครับเด้อพี่น้อง ลูกย่างเด็ดนะครับเนาะ เครื่องดำ นมกา บ่มีติ่งนะครับเด้อนั่นแหละพี่น้อง
ครับผม
ตรงใดเบิ่งว่าท่านหยุดเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ
เน้นลูกครับผม พิซซ่า
น้องพิซซ่านะครับเนาะ
ครับน้ำไตน้ำรางสวยงาม
เบิ่งมุมนี่นะครับพี่น้องครับ
ซื้อลูกแถมแม่
เบิ่งมุมสูงลูกแถมแม่นะครับเอาเบิ่งแผ่นหลังห้องหลังนี่แหละควร
แดงครับแดงเลยนาย
แดงบักคักเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่ถือว่าเด็ด เลยคู่นี่ชุดนี้เอาคู่ต่อไปครับ ต่อไปกับธรรมดาเด้อครับแม่ F1 ลูกก็เป็น F2 นะครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้สีแดงเข้มนะครับ ให้ลูกจ้างสวยนะครับพี่น้อง ลูกตันๆ นี่แหละครับผม
อันนี้ก็ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สอง ลูกจักเดือน พอ 2 เดือนไหมครับ
ลูกเดือนหนึ่งครับ เดือนกว่าๆ เดือนนิดๆ เดือนเพราะเดือน 3-4 มื้อนะครับ
เดือน 3-4 มื้อ แต่ว่าโตแข็งดีๆ พี่น้อง
ไอ้แม่เพิ่นนี่เป็นลูก SK520 นะครับนี่
แม่นี่เป็นลูกไอ้มดแดงนะครับ
ครับผม
แม่เพิ่นเป็น F1 นะครับเด้อ
ไอ้ลูกนี่เป็น KF31
ลูก KF31 นะครับพี่น้อง
น้องจุงหลิง
อิหยังก่อ
น้องจุงหลิง
จุงหลิงนะครับพี่น้องครับ โอ้ ซื่อนี่พี่น้องครับ จุงหลิงนะครับพี่น้องครับ เอา นี่หลังยางแตกหนอกใหญ่ๆ จุงหลิงนะครับพี่น้องครับ
เฮ็ดเขาแล้วครับผมนี่
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว 31 นะครับพี่น้อง
แม่เพิ่นว่าชื่อว่าแม่โรซ่า
31 เกิดจาก 520 ครูนี่เปิดเท่าไหร่ครับครู
ครับ ไอ้ตัวนี้เอา 85,000 ครับผม
85,000 แม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ไอ้เบียด 150 ครับ
เบียด 150 ด้วยครับ
ไอ้แม่เพิ่นตำนี้สิมีนมติ่งน้อยหนึ่งนะครับผมนี่ อยู่ไหนน้อยหนึ่งครับผม
เดี๋ยวนะครับผม นี่ แม่นมีนมติ่ง
แม่นครับ
ด้านซ้ายนั่นตุ๊ปุหน่อยๆ นี่พี่น้อง ครับ แต่ถึงบ่ได้เป็นติ่งออกมาดอก เป็นตุ๊ปุคือจอมก้อยนั่นแหละครับ หางดำปืดลาก
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ นะครับ เดือนกับอีก 5 มื้อครับ
สีแดงเข้มนี่ เดือนกับอีก 5 วัน เงาหางบ่ง่ายหลังใหญ่ย่างแตกนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งคักๆ นะครับเนาะ นี่ ได้ละ
ลิงพี่นะ
นี่ แม่นี่ท้อง 57 เอาไปโลดพี่น้องครับ
นี่ฮะ
ลูกก็สิบ่ต่างกันดอกพี่น้อง นี่ 85,000 ตัวเนาะครูนี่
ครับผม 85,000 บาท
85,000 นะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวเบิ่งห้องหลังเห็นบ่ นี่ยังแข็งนะครับตัวนี้พี่น้องครับนี่ ตัวจริงๆ นี่ยังแข็งเลย
นี่ครับ นี่ หัวหน่อย
เออ นี่ เอาธรรมชาติของงัวเด็กนะครับพี่น้อง
ประกันความสวย
มีแม่ลูกสองคู่รับประกันความสวยให้นะครับพี่น้องครับ นี่
พี่
ในราคา 85 ครับผม
อันนี้แม่โรซ่ากับน้องจุงหลิง
แม่โรซ่ากับน้องจุงหลิงนะครับ อันนี้พิซซ่าแม่มีซื้อไปครับนี่
แม่บ่ทันมีซื้อ
แม่บ่ทันมีมาตั้ง
คิดบ่ออกครับผม
นี่นะครับเด้อ
ไปดิ ไปเบิ่งควายดิครับอันนี้
ควายนี่
ซื้อสอง ซื้อสามได้สี่
ซื้อสามได้สี่ อันนี้
มันเป็นคอกเดียวกัน อันนี้แม่ลูกครับผมเนี่ย
โอ้ คู่นี้แม่ลูกย่างหนานะครับ
แม่ลูกแม่ครับ อันนี้นี่เป็นคอกเดียวกัน ยกมาติดกันครับเนี่ย
โอ้
อันนี้เป็นแม่สาวขายแยก
อันนี้แม่สาวแยกๆ ก็ได้นะครับ
แม่นครับ เป็นลูกไอ้ CY0967 เดือน
CY0967 เดือน F1 นะครับเด้อ
แม่นครับ ความสูง 130 บวกนะครับเนี่ย
130 บวก ยังลึกคือกันนะครับตัวนี้ครูแบ่งเท่าไหร่ครับ
ครับ ไอ้ตัวนี้นี่เอานำ 75,000 ครับผม
ตัวนี้ 75,000 นะครับตัวใหญ่นะครับเด้อ
แม่นครับ เพิ่งแยกนมมาครับ
สูง 130 บวก เพิ่งแยกนมมานะครับเนาะ
เพิ่นบ่ทันได้เป็นเซ็กปานใด
เบิ่งไกลๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งแนวหลังนี่แหละ
ครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
แม่น ยกสามได้สี่เลยครับผม
ยกสามได้สี่ พ่อแม่ตัวนั้นท้องแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวใช้
อันนี้
ดันลงมาให้เบิ่งข้างหนึ่ง
มันสิติดหมู่
เออ มันเป็นคอกเดียวกันเด้อเครื่องดำ
คอกเดียวกัน
ครับผม หางใหญ่นี่แหละ สีชัดเจนนะครับพี่น้องครับ นี่ขวดตัวนี้ 75,000 บ่ก็
75,000 ครับผม
75,000 ตัวใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้อง
ใหญ่งาม
อนาคตไกลแล้วก็หนังหนานะครับเนาะ นี่เบิ่งไกลๆ หูสั้นๆ เล็บแข้งขาดีๆ อยู่นะครับเนาะ แข้งขาดีๆ เดี๋ยวสิเบิ่งนมให้ นมก็บ่มีติ่งดอกพี่น้อง
ครับผม
นี่เห็นบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งเป็นแม่ลูก ซึ่งมาจาก
คอกเดียวกันครับผม
กับตัวนี้แหละ ตัวนี้2ได้3
2ได้3ครับ
พี่น้องเบิ้งไอ้เบิ้งการส่งลูกของแม่นี่ไปน้ำนะครับเด้อเบิ้งโค้นหางครับพี่น้อง
ลูกเขาก็ได้7 เดือนนะครับเนี่ย
ลูก7 เดือนเบิ้งโค้นหางตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ
นะครับ
7 เดือนลูกพ่อได้ครับนี่
อันนี้ลูกเคฟ68
ลูกเคฟ68
ในท้องนี่เป็นเคฟ31
อันนี้ลูกตีเป็น F1 นะครับเนาะ
แม่นครับเพราะว่าปกติต้องเป็น F2 เพราะว่าแม่เพิ่นเป็นลูกสติงเล
ลูกสติงเล่
แต่ว่าท้องเนี่ยตีบ่ได้ครับ
โอเคนะครับเอาชุดทานี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิอวยให้ดีๆนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อตัวนี้ลูกของไอ้ยังก่อน
ลูกเคฟ68
เคฟ68นะครับจักเดือนครับ
7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับพี่น้องสูงเท่าไรครับคู่เฉพาะลูกนี่
ไอ้ลูกนี่30บวกนะครับผม
30กว่า
130บวกครับ
เดี๋ยวเทเบื้องหางยังเบื้องหางนะครับลูกตัวหางบอกใหญ่บัดนี้แม่ท้องก็พอได้ครับบัดนี้
ท้องเคฟ31
ท้อง KF31
แม่เขานี่เป็นลูกสติงเล201
ลูกสติงเลนะครับ
ใบครบนะครับใบครบทั้ง3อันเลย
ครบทั้ง3ตัวเลยนะครับเด้อทั้งใบแม่ใบลูกใบท้องใบตัวนี้ก็มีให้หมดนะครับเนาะ
แม่สดลูกสวยซื้อ2ได้3
สดลูกสวยซื้อ2ได้3แม่สูงเท่าไหร่ครับ
145บวกครับ
145บวกนะครับเนาะเดี๋ยวติดถามชุดนี้ให้
สวยงาม
ชุดแม่ลูก2ได้3นี่เท่าไหร่ครับ
จัดโปรใส่สงกรานต์ครับ139,000
139,000แม่ท้องนะครับ
ท้องครับผมประกันท้อง
ประกันท้องอยากจะแยกถามเอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับประกันท้องให้นะครับเนาะนี่เด้อ
ไอ้แม่เพื่อนที่มีนมติงน้อยหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวเบิ้งมุมนี้กันพี่น้องแม่เพิ่นมีนมติงน้อยหนึ่งนะครับเนาะดูมุมนี้เห็นชัดๆก่อนนะครับพี่น้องครับวันนี้สิพาไปเบิ้งรายละเอียดของแม่ชัดๆนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ้งหางก่อนนะครับพี่น้องหางบักย่างไงครับพี่น้องตัวนี้นี่ใหญ่อีหลีดิเบิ้งมือผมนี่นะครับเนาะแดงเข้มนะครับวันนี้ในส่วนของแม่นะครับพี่น้องแม่มันก็หาง
แม่มีนมติงน้อยหนึ่งครับ
มีนมติงนิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับด้านขวานะครับพี่น้องอ้าวคูนี่135,000ตัวเนาะ
139,000
โอ้39,000นะครับพี่น้อง5,000ก็มองเอาเลยพี่น้องไม่ต้องต่อยอีก นี่อยากจะเอาตัวนั้นใส่น้ำก็ได้
แม่ครับซื้อ3ได้4ก็ได้ครับผมเป็นคอกเดียวกัน
ซื้อ ครับซื้อ3ได้4ก็ได้นะครับเด้อพี่น้องเบิ้งสัตว์มีตอนนี้ตรงไหนบ้างครับครูนี่นอกจากนมติงขาถกขาถอนมอมี่นะครับเนาะ
ประกันแล้วครับผมประกันสากล
คู่ไว้ทั้งคนที่เพิ่งแม่ครั้งนี้ป่ะนี่นะครับแม่ตัวนี้ให้ลูกงามนะครับพี่เขาให้เรียบร้อยแล้วย่ำแม่เป็น F1 นะครับพี่น้อง
ครับ
ท้องอีกแล้วนี่ตัวแม่
ตรวจท้องเรียบร้อย
นี่ครูเบิ้งอีกเบิ้งอีกเบิ้งทายยางอีกป่ะนี่เอาเบิ้งโดนเลยครูนี่พี่น้องครับ139,000ต่อรองเอานี่นะครับเด้อ
นี่ครับ
นี่เดินไปเลยครับผู้เดินตรงพูดเลย
ไป
เบิ้งทายยางนะครับพี่น้องดูชัดๆครับพี่น้องครับนี่ไปกันหาชาลีไปแล้วนะครับพี่น้องอ่ะ
สวยงาม
สวยงามนะครับเหมือนไปครับคู่ง้อครับผม
เลือดเจ้าโชคครับผม
เหลือเจ้าโชคนะครับพี่น้องครับนี่พี่น้องคู่นี้ย่างสวย
ย่างเด็ดครับ
ย่างเด็ดเลยนะครับเด้อเจ้าโชคนะครับเนาะต่อไปนะครับพี่น้องครับ
เจ้าโชคพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ฮินดูบาซินไผอยากจะได้นะครับเนาะบ่รู้ว่าคู่ใดมาจะใส่ได้ครับพี่น้องครับ
อันนี้เป็นลูกของดวงตะวัน5 ล้าน
ดวงตะวัน5 ล้านนะครับพี่น้องครับ
อายุเพิ่นได้6 เดือนกว่านะครับเนี่ย
6 เดือนกว่าพี่น้องครับกะตามสไตล์ฮินดูบาซินมันโครงสร้างมันใหญ่นะครับเนาะดวงตะวัน5 ล้านนี่สีออกสีบักตาลนะครับเด้อ
หูเลยครับ
น้องเขา6 เดือนก็
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าสูง
ญาตินมมานะครับสูง140เลยครับเนี่ย
140ด้วยครับพี่น้องมันตัวใหญ่
ญาตินมมาจากเมีย ถ้าได้เป็นเสียกอยู่
นี่นะ นี่นะครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเบิ้งไกลๆก่อน จังสิถามราคาให้นะครับหน้าใบหูยาวส่วนไหนเบิ้งพี่น้องครับพูดยาวไกลปาก
กำ เลยครับผมมาเลย
หน้าอีก2เทียจังที่ทอใบหูบัดนี้ นี่นะครับเด้อเล็บแข้งขาดีๆอยู่ เสน่ห์ของสายหูที่ผู้ใดชื่นชอบนะครับเนาะนี่แหละมาเบิ้งเอาพอพันธุ์ย่างสวยตัวนี้คู่เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้หลังไหมครับผม
อันนี้หลังไม้ได้ครับพี่น้องแต่ว่ามีคนมาให้หลายเลยดิโอ้แต่คนเราก็ขายพี่น้องครับ
แม่งครับ แม่งครับคนต่อแล้วบ่ได้ราคาครับผม
แต่โทรมาถามผมกับ2คนนะพี่น้องว่า
แม่งครับต้
ขายตัวร้องเอากันเลยว่านะครับเนาะ
องอาศัยคนที่มักฮินดูบาซิน
คุยกับเราพี่น้องครับ คนที่ชอบฮินดูบาซิน
ผมก็มักบาซินนะครับเริ่มแรกผมก็ได้เก็บมาไว้
นี่นะครับไข่2ใบนะครับเสมอกันดีเลยพี่น้อง
นะครับเพราะว่าเสียงว่าไป2ตัวเลยตัวเดียว
นี่นะครับเดี๋ยวจะเบิ้งอีกขันหนึ่งบ่มีแป้วบ่มีดังเลยเด้อพี่น้องครับ
ผมนี้ครับผมอย่าอวยครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้อง
มาเด้อโชคเด้อ
เอาโซกเดินโซก นี่นะครับเนาะ
โซ
นี่เอาเสียเบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ
พี่ลูกหลานนะคนรอ
เดี๋ยวเบิ้งข้างซ้ายของงัวกันได้เดี๋ยว เบิ้งข้างนี่ให้นะครับพี่น้องเอา นี่
ครับงัวกับคนก็รอเข้ากันแหละครับ
เราพร้อมกันไหลผู้หญิงโทรมาพี่น้องครับได้เท่ นะครับเนาะเอานี่
ครับสวยงาม
นะครับ
หูนะครับนี่ประกันนะครับหู
ประกันความหูนะครับพี่น้องครับ นี่คือว่าใส่เป็นตาดำไหนมันเนี่ยเราคือกันเลย มื้อนี้ก็น่าจะไม่ให้แค่นี้นะครับพูดเนาะ
ครับผมครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ